ขอให้ตัวสูงขึ้นเยอะๆ นิ้วยาวๆเรียว
อะไรอีก อะไรอีก
ๆอะไรอีกอะ
ตัวสูงขึ้นแล้วอะไรอีก
<laughs> นิ้วยาวๆเรียว
อะไรวะ แค่เนี้ย
ๆอะไรอีกอะ มีอะไรอีกอะ อ่ะก็พูดแค่นี้เหรอ
วันเกิดวันเกิดวันเกิด พูดอะไรเนี่ย
ก็วันเกิดไง
ขอไอ้ตัวสูงเนี่ยนะ
เออ
ไอ้บ้า
<laughs> เอาตัวสูงจะได้สวยๆไง
สูงขึ้นแล้วมันจะสวยได้ไง
เอาสูงขึ้นมันก็ต้องผอมลงเลยมันก็ดูเพรียว
หรอ
อืม
อยาก
<laughs> มีอะไรอีกอะ ไม่พูดอะไรอีกอะ
เอาอีกเอาอีก
อะไรอะ
เร็วๆเดี๋ยวมันตัด
อะไรล่ะ พูดแบบไหนอะ ฮะ
ฮะ เอาจริงจังกว่านี้หน่อยอ่ะ
ก็มีความสุขมากๆไง
แค่เนี้ย
ก็อะไรอีกอะ
อะไรแค่เนี้ย
ใจเธอนั้นมันยังไม่ได้เปลี่ยนไป แต่ความรักของเรายังคงเหมือนเดิมอยากจะขอให้เธอได้พูดอย่างนี้ บอกกับฉันว่าใจเธอคิดอย่างนี้ บอกกับฉันให้ฉันมั่นใจสักที ว่าความรักของเรายังคงเหมือนเดิมใช่หรือเปล่า